ครับวันนี้ก็ มาเก็บเบ็ดเหยื่อลูกปลาดินอีกนะครับวันนี้ วันที่3แล้วครับ ก็อยู่แถวๆหมายเดิมเนี่ยนะครับ3 วันนี้แล้วครับ มาดูครับว่าจะได้ไหมครับวันนี้ ครับปลากดครับตัวนี้ นี่ครับกดนะครับ หมายตัวนะครับ จะเป็นปลากดนะครับตัวนี้ โอ้โหนี่ครับตัวที่สวยเลยนะครับ กดเหลืองครับ อีกตัวนะครับปลากดครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับ ปลากายตัวแรกของเราวันนี้ เหยื่อลูกปลานิลวันที่3ครับ ไม่ยอมขึ้นนะครับ เราซ้ำหมายนี้มา3 วันนี้แล้วครับ นู่นนะครับ กายครับตัวแรกวันนี้ ไม่ยอมขึ้นนะครับ โดดเข้าสวิงพอดีครับ นี่ครับ ตัวแรกครับ ครับมาอีกตัวแล้วครับ มาเลยครับโอ้โหปรากฏครับ ตัวสวยเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับ กดเหลืองตัวสวยๆเลยนะครับ ตัวแล้วครับกดครับ นี่ครับผม ตัวสวยเลยนะครับปรากฏครับ มาแล้วครับปลากายตัวที่2ครับ ดูนะครับขาวเลยครับลอยครับ ตัวที่2เราวันนี้นะครับ นี่ครับมีโดดโชว์เลยครับ ไม่ยอมครับยังไม่ยอมขึ้นนะครับ นี่ครับตัวที่สองเราวันนี้นะครับ กายครับผม กดมาอีกแล้วครับ กินใกล้ๆปลากายเลยนะครับ ตัวที่สามครับมาแล้วครับ ครับตัวที่สามวันนี้นะครับ พันกระทุ่นครับ ตัวที่สามแล้วนะครับ นี่ครับผม เป็นปลากดนะครับปลากายดึงอยู่ข้างหน้าครับผม นี่ครับปลากดครับ ปลากายหรือปลาอะไรครับ นึกว่าปลากายใช่ปลากายไหมครับ โอ้ปลากระสูบครับตัวใหญ่เลยครับ โอ้ สูบใหญ่ครับเนี่ย กินเหยื่อลูกปลานิลนะครับกระสูบครับ โอ้ไซส์ใหญ่เลยครับ นี่ครับ ผมตัวที่สี่ครับ โอ้โหเนี่ยครับ ตัวที่สี่ของวันนี้นะครับ ตัวโตครับตัวนี้ ไม่ยอมนะครับ โอ้ย ยอมขึ้นครับ ขึ้นไม่ขึ้นครับ ทิ้งหางอยู่นะครับไม่ยอมให้ตัดครับ นะครับตัวที่สี่นะครับตัวใหญ่นะครับตัวนี้ นี่ครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่เลยนะครับ อะไรครับ โอ้ปลากดครับ ตัวสวยๆครับผม นี่ครับ ตัวสวยครับตัวนี้ ตัวแล้วครับ เป็นปลากดนะครับ ตัวสวยๆนะครับปลากด ครับเบ็ดจะหมดแล้วครับมาดูผลงานนะครับผม นี่ครับ มีปลากายปลากระสูบ นี่ครับ ครับก็ได้ปลากาย4 แต้มนะครับวันนี้ ก็มีปลากดนะครับ นี่ครับปลากาย4 ตัวครับ